สวัสดีครับผม FC ท่านขออนุญาตรายงานเกี่ยวเรื่องงานเกี่ยวกับมรดกประเทศไหนออม
เยอรมนีค่ะ
เยอรมนีนะครับเช็คเสียงด้วยครับว่าเป็นไงบ้างเนาะ
ค่ะ
โอเค รายงานมาว่าเป็นไงบ้างห้ามบอกชื่อนามสกุลนะครับผม
ได้ค่ะก็วันนี้เราได้รับอีเมลตอบกลับจากทางทนายนะคะ
ครับ
ทนายฝั่งบริษัทคุณชัยเนาะก็ได้รายงานความคืบหน้าค่ะในเรื่องของการดำเนินคดีมรดกที่ ในเรื่องของเราทำหนังสือตามแอปชัยกับทางศาล
ครับโอเค
ค่ะที่ทางเขาเรียกว่าทนายเดิมที่ลูกค้าเคยจ้างเนี่ยค่ะ เขาขาดการติดต่อหรือว่าไม่มีความคืบหน้ามาเกือบ6 เดือน
ก็หมายความว่าทนายเดิมเนี่ยเขาเดินเรื่องไปแล้วแล้วก็ไม่คืบหน้าอ่านลูกค้ามันมีสิทธิ์ว่าลูกค้าไม่จ่ายให้เขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้เพราะว่าทนายเขาต้องทางใช้เงินไหมต้องใช้เงินใช่ไหม
ก็ต้องใช้ค่ะ
ถ้าทนายความเนี่ย เขาต้องมีรายได้ในจุดนี้เพราะว่าบริษัทเราสำรองจ่ายเช่นอันนี้ก็สำรองจ่ายเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะแต่บางคนไม่มีเงินก็ทนายความที่ต่างประเทศเขาก็ไม่เดินต่อเพราะว่าเงินไม่ได้เขาก็ไม่ทำงานเพราะว่าลูกค้าอยู่ประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้เป็นของธรรมดานะเป็นของธรรมดาตอนนี้บริษัทของเราได้สำรองจ่ายให้แล้วนะครับแล้วก็มีทีมงานทนายความที่อยู่ประเทศเยอรมนี
ค่ะ
ตรวจสอบเงินที่Sparkasse ที่ดอร์ทมุนด์แล้วก็เกี่ยวกับอะไรนะของโฟนบังก์นะครับที่ดอร์ทมุนเนอร์นะครับแล้วก็ PS Bank PSD Bank ด้วยนะครับที่เมืองต่างๆอันนี้ขออนุญาตรายงานต่ออ่านต่อครับ
ค่ะ ค่ะก็เราได้รับอีเมลเนาะแจ้งความคืบหน้าว่าตอนนี้เราได้รับหนังสือการเป็นทายาทหรือว่าแอปชายเรียบร้อยแล้วใช่ค่ะ
ครับ โอ้ หมายความว่าเป็นทายาทน่ะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บจะได้เลยใช้เวลาอันนี้กี่เดือนเนี่ย
อันนี้ที่เราเดินเรื่องก็ตั้งแต่เดือน11อยู่เข้าเดือนที่3
เดือนที่3 เท่ากับเร็วนะเพราะทางทนายความฝั่งนู้นเขาไม่ได้เดินเรื่องอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อทนายความฝั่งนู้นเขาไม่ได้เดินเรื่องเนี่ยเราสำรองจ่ายให้ลูกค้าก่อนตอนนี้3เดือนได้รับผู้มรดกแล้วการที่ได้รับมรดกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนได้ด้วยว่า FC ต้องฟังนะว่าการที่คุณได้รับมรดกเนี่ยแล้วไม่มีใครมีคนคัดค้านไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะว่าการที่เรานั่นแหะจะมี1เดือนที่การสามารถญาติพี่น้องสามารถคัดค้านได้ที่ต่างประเทศตอนนี้ได้รับเป็นผู้รับมรดกผู้เดียวแล้วก็หมายความว่าทนายความก็สามารถตรวจสอบธนาคาร
ค่ะ
ว่าธนาคารมีเงินเท่าไหร่ บ้านไหมมีคอนโดไหมมีเงินที่ไหนบ้างมีหุ้นที่ไหนบ้างอันนี้เราตรวจสอบให้หมดเลยและเงินนี้ก็จะส่งให้ ลูกค้าของเราที่อยู่ประเทศไทยอ่านต่อครับผม
ลูกค้าโดยตรง ค่ะก็แล้วลูกค้าเนี่ยเขามีความประสงค์ที่จะให้ทางทนายความของเราเป็นผู้ดำเนินการค่ะทำหนังสือติดต่อธนาคารแทนเพื่อที่จะขอเข้าถึงและตรวจสอบบัญชีธนาคารของผู้ตาย
ครับ
ค่ะที่เคยเป็นลูกค้าจาก1 2 3ที่ตรงนี้
คือปัญหาเนี่ยบางคนไปเชื่อหญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศ ฟังใน FC ทุกอย่างต้องใช้เงินหมด เป็นไปไม่ได้ที่ไม่ใช้เงินนะครับพอไม่ใช้เงินปุ๊บงานไม่โดนไม่เดินไม่เดินไม่เดิน เพราะว่าทนายความก็ต้องการเงิน ผมเรียกทนายความคนแรกอ่ะเขาก็ทำโอเคเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ปัญหาคือว่าเมื่อลูกค้าไม่จ่ายล่ะผมถามว่าใครจะทำอ่ะ สมมติว่าลูกค้าไม่จ่ายเขาออมมา ออมทำต่อไหม
ก็ ไม่เดินไม่ดำเนินงานต่อ
ของธรรมดาจนกระทั่งลูกค้ามาหาเราคุณชัยสำรองจ่ายให้ก่อนก็ทำสัญญาด้วยกัน เมื่อทำสัญญาเรียบร้อยปุ๊บเราก็เดินเรื่องต่อเพราะเรามีทีมงานทนายความที่อยู่ที่นั่น ตอนนี้นะครับก็หมายความว่าลูกค้าเนี่ยเอกสารเนี่ยก็อยู่ที่ผมนะ ลูกค้าได้เป็นผู้รับมรดกแล้ว
ค่ะ
ก็คือทุกอย่างเนี่ย จะได้เงิน หนึ่งการตรวจสอบของทนายความตรวจสอบที่เลขที่บัญชีว่าสามบัญชีนี้มีอะไรบ้าง หรือจะเพิ่มนั้น เราตรวจสอบว่าภาษีที่สามีของเขาทำไปมีอะไรบ้าง นะครับผมพอตรวจสอบว่าเช่นเขามีหุ้นเอ่ยเขามี
ค่ะ
เงินประกันเอ่ยต่างๆ ก็เป็นเงินของภรรยา
ค่ะ
นะครับผมมีธนาคารหนึ่งที่ธนาคารนี้เราที่เราเจอที่อันนี้ลูกค้าอยู่ที่ประเทศเยอรมนี
เยอรมนี
แต่เราเจอเงินธนาคารที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เงินของ UBS ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์จุดนี้ก็เป็นของเงินของภรรยาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับ
ค่ะ
เราไม่แค่ตรวจสอบแค่เงินอะไรต่างๆ เราตรวจสอบทรัพย์สมบัติที่มีด้วย เพราะเราจะอยู่จุดที่ภาษีที่สามีเอาไปไว้ที่นั่น แล้วเราตรวจสอบทุกอย่างหมดเลย และลูกค้านะครับผมเอาขอดูโน้ตบุ๊กด้วยครับโน้ตบุ๊ก ลูกค้า ที่ไม่รู้เนี่ยนะครับว่าสามีอะไรนะครับ แล้วก็ ไม่ทราบอะไรเนี่ย เช่นตัวเนี้ยผมได้โน้ตบุ๊กมาจากลูกค้าเนี่ยนะครับผมเนาะ สามีเขาไม่ไหวแล้วเขาบอกคุณชายเช็คได้ไหมตรวจสอบได้ไหมเพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าสามีแอบอะไรบ้างข้างในโน้ตบุ๊กมือถือเขาเลยส่งมาให้ทางเราได้ตรวจสอบนะ อันนี้ผมยังไม่มีเวลาผมจะตรวจสอบคืนนี้ นะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นเอกสารหรือเกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตมือถือเนี่ยเก็บไว้ให้ดี เพราะอาจจะมีข้อมูลข้างในทางช่องทางอีเมล ผมสามารถตรวจสอบได้ว่า เช่น ครั้งที่เราเจอ 15 ล้านบาทอยู่ข้างใน โดยที่ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเมียก็ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับ งานของเรานะครับที่เราเดินเรื่องตัวนี้ครับ บอกให้ทราบก่อนว่า FC ท่านครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ๆ ที่คุณมาหาเราแล้วร้องห่มร้องไห้เป็นงี้เรื่องราวเป็นงี้เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างที่ต่างประเทศต้องใช้อะไร เงิน
เงินค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งก็เท่าไหร่แล้ว ชั่วโมงประมาณ 350 ยูโรถึง 400 ยูโร นะครับ ถ้าลูกค้าไปหาคนอื่นร้องห่มร้องไห้บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ทนายความเขาไม่ช่วยคุณครับ ทนายความเขาต้องการเงินในการเดินเรื่อง ดีนะที่มีบริษัทเราสำรองไปจ่ายไปก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีบริษัทเราสำรองจ่ายก่อนก็ ไม่รู้วันนี้จะได้เงินเกี่ยวกับ ผู้รับมรดกอย่าง
ค่ะ
ก็อยู่ทนายความกี่เดือนนะ 6 เดือนใช่ไหม
6 เดือนค่ะ
6 เดือนไปค้างไว้อยู่นั่นอ่ะไม่ไปไหนจนกระทั่งมาหาเราบอกคุณชัยไม่มีที่ไปแล้วขอให้คุณชัยช่วยเหลือได้ไหม เราก็ช่วยเหลือแล้วก็ทำสัญญาว่าเราเนี่ยก็จะเดินเรื่องต่อไปแล้วก็เงินธนาคารต่างๆเราก็หาให้ด้วย ก็รายงานให้ทราบนะครับว่าการที่เราบริษัทคุณชัยไทยบราตรงเดินเรื่องให้มันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกอย่างมีค่าตรวจสอบทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายแล้วสำรองจ่ายไม่ใช่ทุกเคสเราเป็นเคสไปเคส
ค่ะ ค่ะ
เราจะดูว่าอันนี้เป็นความเป็นได้ไหมดูซิอันนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้สามารถจะทำไหมหรือไม่ทำหรือบางคนอยากเดินเรื่องเงินไม่ เดินเรื่องเงินไม่อยากทำนู่นทำนี่เราต้องตรวจสอบก่อนว่า มันมีจริงหรือเปล่า มันสามารถทำได้ไหมไม่ใช่ว่าลูกค้ามาหาเราหรือไปจ้าง ออมบางครั้งลูกค้าไปจ้างคนอื่น พอจ้างปุ๊บไม่ได้เงินไม่มีเงินไม่อะไรผมแนะนำว่าให้มาหาเราก่อนมาตรวจสอบก่อน
ค่ะ
ราคา 1,000 2,000 2,500 ประมาณเนี้ยตรวจสอบเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับผมมันแล้วแต่เอกสารว่าเยอะน้อยขนาดไหนเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะ FC นะครับผมเราจะรู้เราวิเคราะห์ออกมาว่าคนนี้ได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์แล้วมีเอกสารมีข้อกฎหมายให้ดูด้วยว่าได้นะหรือไม่ได้ยังไงอันนี้ผมแนะนำให้ FC มาหาเราดีกว่าเพราะทางทีมงานของเรามีทีมงานที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
หลายๆประเทศ นะครับแล้วก็ให้ตรวจสอบก่อนอย่าเพิ่ง รีบทำเช่นสามีตายมีทรัพย์สมบัติทำเลยเสียประมาณ 6 7 หมื่น 8 หมื่น 9 หมื่นแสน 2 แสนกลับกลายว่าไปเช็คแล้วไม่มีอะไรอะ แล้วคุณเสียเงินเปล่าไหม แต่ของเราเนี่ยนะไม่ให้เช็คกับเราก่อนไม่กี่พันบาทเช็คให้เรียบร้อยว่ามีสิทธิ์ได้เงินไหมผมไม่อยากให้ลูกค้าเสียเงินเยอะ บางคนลูกค้าไปทำที่อื่นมา แล้วเสียเงินเยอะเนี่ยกลับกลายมาหาเราบอกไม่มีเงินทำแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาเงินให้ใครสักคนเนี่ย แนะนำว่ามาหาบริษัทเราก่อนตรวจสอบก่อนทุกวันนี้มีคนมาให้เราตรวจสอบเยอะไหมทุกวันใช่ไหม
ทุกวันค่ะหลายเคสด้วยวันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบไม่กี่พันบาทเรารู้ว่าสมควรทำไม่สมควรทำผมไม่อยากให้ลูกค้าเสียเงินเยอะ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บขอ 50,000 60,000 70,000 ลูกค้าไม่มีเงินเนี่ย เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบว่า 1,000 2,000 3,000 ตรวจสอบก่อนว่า เราทำแล้วมันจะได้เงินไหมถ้าทำแล้วได้เงินก็ทำทำไม่ได้เงินก็ไม่ต้องทำผมคิดอย่างนี้มากกว่าใน FC นะผมไม่คิดว่า ไม่อยากให้ลูกค้าเอาจริงๆเราไม่อยากให้ลูกค้าเสียเงินเยอะ
ค่ะ
ลูกค้าเรามีทุกวันอยู่แล้วล่ะแต่เราอยากให้ลูกค้ามาตรวจสอบว่ามีสิทธิ์ได้เงินนั้นหรือไม่เช่นมรดกเงินไม่ไหม้
ค่ะ
เงินอะไรต่างๆกันานะอันนี้ผมอยากให้ลูกค้าตรวจสอบก่อน ไม่ใช่เอาเงินไปทุ่มเลยทำเลยผมไม่แนะนำผมก็มีเงินอยู่แล้วนะผมไม่แนะนำนะแต่ผมแนะนำว่าให้ตรวจสอบก่อนว่าทำได้ไหม สมมติทำได้ก็ทำเลยสบายใจเอ้ยมันมีสิทธิ์ได้นะสมมติทำไม่ได้อะ
ก็ไม่ต้องเดินเรื่องไม่ต้องเสียเงิน
สบายใจกว่านะครับอันนี้ขอเตือน FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ ยินดีด้วยกับลูกค้าคนนี้เราได้เงินเราเป็นผู้รับมรดกและ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ทนายความก็จะเดินเรื่องต่อนะครับก็ใช้เวลาอีก 2-3 เดือน นะฮะ1 เดือนถึง 3 เดือนแล้วก็ทนายความของเราก็จะจัดการให้ทุกอย่างไม่ต้องบินไปที่นั่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เงินหลายๆคนที่อยู่ ประเทศไทยนะครับแล้วก็ ไม่ต้องบินไปที่นั่นทนายความเราจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่าง หลายๆประเทศเราจัดการให้หมด และบริษัทคุณชัยไคบาร่าตรงอ่ะเราขอความจริง เรารับลูกค้าคนไทยมากกว่าต่างประเทศอีก 90% เนาะตอนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ออมนะเพราะว่าคนไทยอ้าวความรู้สึกของออมเป็นไงคนไทยที่ประเทศไทยเนี่ยน่าสงสัยอยู่ต่างประเทศไหม
น่าสงสารกว่าค่ะ
เพราะอะไรที่ออมทำมากับผมน่ะยังไง
เพราะก็คือเหมือนเขาไม่ได้มีไม่มีเงินแล้วกลับมาอยู่บ้าน
แล้วไม่มีหน่วยงานช่วยเหลือด้วยที่ต่างประเทศจะมีหน่วยช่วยเหลือใช่ไหมแต่ประเทศไทยมันไม่ได้เลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันไม่มีหน่วยงานช่วยเหลือทำไงต่อ
ก็ถ้าไม่มีเงินก็คือเราไม่สามารถเดินเรื่องได้เลย
กี่เคสแล้วที่เราช่วยเนี่ย เยอะไหม
เยอะค่ะนับไม่ได้เลยเนี่ย
เงินของบริษัททั้งนั้นเลย ที่เราจะสำรองจ่าย แต้มเดี๋ยวผมต้องมีจ่ายเขาอีกเท่าไหร่
2,200กว่าฟรังก์ค่ะ
ของประเทศไหน
ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เท่าไหร่นะ
2,200กว่าฟรังก์สวิสอะค่ะ
อันนี้ผมต้องเซ็นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยผมต้องรอเซ็นนะอนุมัตินะ FC
ค่ะ
2,000
200กว่าฟรังก์
มันบวกแล้วคูณหารเท่าไหร่ออม
พิเศษใช่ใช่
ที่ต้องจ่าย
เดี๋ยวขอดูนะคะ
ครับ นี่เอกสารเนี่ยของทนายความเนี่ย
สอง
2,238 แฟรงก์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เราต้องจ่ายให้ทีม งานทนายความของเราก่อน
ค่ะ
มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บจะ วันนี้พรุ่งนี้มันทุกอย่างต้องใช้เงินหมดเลย เท่าไหร่ 87,282 บาทที่ต้องจ่ายวันนี้ นี่คือการสำรองจ่ายของทางบริษัทของเราหมดเลย คุณต้องเข้าใจทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับผม ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บและค่าภาษีด้วยนะ ทุกอย่างต่างประเทศ FC เข้าใจมีค่าภาษีด้วยนะครับผม นั่นแหละ แล้วทุกอย่างมันต้องใช้เงินหมดไม่ใช่มันไม่ใช้เงินนะอันนี้แต้ม
ค่ะ
ทนายความของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นผู้รับมรดกเหมือนกัน
ค่ะ
จะจบแล้วขอประกาศอันหนึ่ง ผมจะมานั่งเซ็นนะฮะอนุมัตินะครับเพราะเดี๋ยวคุณนาย อนุมัติใช่ไหมโอเคนะ อันนี้สำรองจ่ายเรียบร้อยนะครับผมเซ็นเรียบร้อยนะครับก็
ขอบคุณค่ะ
จ่าย ทุกครั้ง FC ท่านครับมันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บ เราจะมาปุ๊บได้เงินเลยนะครับทุกครั้งเราต้องตรวจสอบว่ามีเงินไหมหรือไม่มีเหมือนคนเนี้ย ผมเห็นแล้วมีเงินผมสำรองจ่ายให้ก่อน ถ้ารู้แล้วมันไม่มีเงินจะสำรองจ่ายเพื่ออะไรนะ ใช่ไหมอ่ะแล้วคนที่ได้ผลประโยชน์ที่สุดคือใครออม
ลูกค้า
ลูกค้ากี่คนที่ได้เงินจากเราไปเยอะไหม
ค่ะ ก็ทุกเคสนะคะที่ทำกับเรา
ถ้าไม่โกหกนะ
ค่ะ
เจอบางเคสไหมที่โกหก
มีค่ะโกหกก็มี
อาที่โกหกไปที่อื่นนะไม่มีเวลาเล่นด้วยพวกเราปวดหัวนะครับเพราะการสำรองจ่ายไม่ใช่เรื่องเล่นเราตรวจสอบนะครับความจริงมันบอกอยู่แล้ว ใช่ไหมความจริงบอกอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมาโกหกเท็จเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับคุณแล้วผมจะด่าคุณด้วยซ้ำไปนิสัยผมเป็นไงออม
ก็ด่าเลย
ลูกค้าเป็นไง
ถ้าโกหกก็ด่าเลย
ด่าเลยใช่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องให้ความจริงมาถ้าคุณให้ความจริงเรามาเราก็ให้ความจริงไปแต่ถ้าคุณมาโกหกเท็จเนี่ย
ค่ะ
ดูรู้ไหมเอกสารที่ผมต้องสำรองจ่ายเต็มเลยเยอะมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่สำรองจ่ายให้ลูกค้าเพราะผมเข้าใจว่าลูกค้าประเทศไทยไม่มีเงินที่จะจ่ายแล้วบางคนไม่มีเงินกินข้าวเลยอ่ะแต่รู้มันมีเงินที่ต่างประเทศ แล้วผมถามว่าถ้าคุณไปหาทนายความที่เขา เอาชั่วโมงประมาณสัก 20,000 นะ 25,000 ผมถามว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้อ่ะ เป็นออมอ่ะสมมติว่าออมแต่งงานกับฝรั่งแล้วออมอยู่เมืองไทยรู้อยู่นั่นนะว่าสามีของตัวเองมีบ้านที่นั่นแต่ไม่มีปัญญาที่จะไปเอาเงินได้ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีใครติดต่อแล้วมาหาผมเนี่ยผมสำรองจ่าย
เอาค่ะเพราะว่าเอาค่ะเพราะว่าอย่างถ้าอย่างเราจ่ายทนายเราก็ไม่ได้จ่ายครั้งเดียวค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องเดินเรื่องหลายหลายครั้งกว่าจะเสร็จ
เอาไหม บางคนเป็นล้านนะ
ไม่มีเงินจ่าย
บางคนเคสของผมเป็นล้านนะ
ค่ะ
แต่บางคนได้เงินมาก็แป๊บนึงก็หมดนะ
หมดก็มีค่ะมีเยอะ
เป็นไงพอมาอยู่บริษัทผมเป็นไงบ้างเพราะว่าบางคนได้เงินเป็นเอาละ10-20 ล้านแป๊บเดียวหมดแล้ว
ก็ ก็เห็นหลายรูปแบบค่ะ
พอมาหาเราปุ๊บคานมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สโอสแปร์แล้วบอกโอ้น่าสงสารอย่างนี้พอได้เงินปุ๊บเป็นคนละคนไหม
เป็นคนละคนเลยค่ะ
น่า เพราะฉะนั้นเราจะมีสัญญาไหม
มีค่ะมีแน่นอน
ถ้าไม่มีสัญญาเรียบร้อยเลยใช่ไหมคนนี้เอาจำได้ FC นะผมพูดแบบตรงๆตอนลูกค้ามาหาผมเนี่ยทุกคนบอกมีปัญหาหมด
ค่ะ
พอได้เงินปุ๊บหน้ามือเป็นหลังมือ เยอะมากนะก็เยอะนะแต่บางคนก็ดีดีนะ แต่บางคน โอ้โห มาพอได้เงินเป็นระดับ10 กว่าล้าน20 ล้านปุ๊บ มาดามเลยอะ เปลี่ยนนิสัยปุ๊บปั๊บเลย ผมบอกว่าคุณอย่าลืมนะ ตอนที่คุณมาหาผมคุณคานมาหาผมนะ ตอนนี้ได้10 20 ล้านนะแล้วเป็นไง อย่างงู้นอย่างนี้คุยเป็นคนละคนเลย อันนี้ผมไม่ชอบนะ ผมไม่ชอบเพราะฉะนั้นตรงไปตรงมา เราช่วยเหลือคนไทยเต็มที่เราเต็มที่กับคนไทยที่มีปัญหานะครับแต่เราไม่โอเคสมมติว่าไม่ให้เกียรติลูกน้องผม นะครับผม ไม่ให้เกียรติผมไม่ให้เกียรติลูกน้องผมผมไม่เอางานของเรามีเยอะซื่อสัตย์กับเรานะครับผมเราซื่อสัตย์กับคุณเรามีสัญญาการงานทุกอย่างมีการวางแผนทุกอย่างมีการที่จะดูแลหมดมีการประสานงานให้ทุกอย่างนะวันนี้ก็ดีใจกับลูกค้าที่ได้เป็นผู้รับมรดกของประเทศเยอรมนี
ค่ะ
ส่วนธนาคารของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็มีทนายอีกคนที่ต้องจ่ายเหมือนกัน เพราะว่าประเทศไหนต้องทำประเทศนั้นอันนี้เยอรมันมีธนาคาร Sparkasse ดอร์ทมุนด์มีของ Volksbank มีของ PSD Bank แล้วประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องใช้ทนายอีกคนนึงก็ต้องจ่ายอีกแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดเลยครับ FC อันนี้บอกให้ทราบเนาะวันวันหนึ่งเราสำรองจ่ายให้เยอะเพราะฉะนั้น ลูกค้ามาหาเรานะครับขอความจริงใจแล้วก็อย่าโกหกเท็จแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเช่นให้เกียรติลูกน้องผมทุกคนคุณรักผมคุณชอบในบริษัทก็ให้เกียรติทีมงานผมด้วยนะครับผมเนาะก็ดีใจด้วยที่ลูกค้าคนนี้ จะได้เสร็จละ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังเรื่องราวเป็นยังไงบ้างแล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยปราตรงครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปไหน
ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะมีบริจาคโรงเรียนค่ะวันเด็ก
วันเด็ก
ใช่ค่ะ
วันเด็กนะครับก็จะมีเงินบริจาค ทุนการศึกษา นะครับผมให้กับเด็กเนาะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะบริษัทของเราก็จะเป็น ไปเอาเงินเนี้ยนะครับเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะจากบริษัทนะ
อันนี้
บริจาคทุนการศึกษาใช่ไหม
ใช่ค่ะก็10ที่12
ก็จะให้เด็ก ที่เป็นทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนต่อไปนะครับผมเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ FC ครับทุกท่านครับที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยบราตุงการทำความดีนะไม่ใช่ให้เงินเฉยๆนะ FC นะให้เข้าไปนะเพื่อเป็นการทุนศึกษานะครับให้เข้าไปได้เห็นว่าเงินนี้สามารถใช้ได้แต่ไม่ใช่ว่าให้เงินไปแล้วมันไร้สาระไม่ให้ของเราจะให้แบบว่ามีการศึกษาให้เด็กให้โรงพยาบาลเนี่ย ก็บริจาคให้ทุกอย่างนะครับพรุ่งนี้วันเด็กทางเราก็เดี๋ยวไลฟ์สดกันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะก็เป็นทุนการศึกษานะครับเพื่อให้เด็กเป็นอนาคตของเราต่อไปนะครับผมเนาะอ่ะภาษาเหนือมาครับ
ก็ฝาก FC คุณชัยติดตามเพจคุณชัยนะคะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม